ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลเจอผมอีกแล้วครับ ส่วน hunter วันนี้ก็จะมากระชากปลาเหมือนเดิมครับยังอยู่ในช่วงฤดูการกระชากปลาเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ มาแต่เช้าครับ น้ำแข็งยังไม่ละลายหมดนะครับแต่ก็กำลังละลายนะครับ น่าจะประมาณเที่ยงๆบ่ายๆก็น่าจะละลายหมดนะครับไปเดี๋ยวก็รอติดตามผลงานกันครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยนะครับไหม พี่เมฆ ไปเดี๋ยวปลามันกำลังมาครับไปเดี๋ยวลองตกดูครับไปลุย ตัวเล็กหรือเปล่า ฮะ ไม่เล็กนะครับ เรียบร้อย ติด นี่ก็คือพรานอีกคนครับ เป็นไงวันนี้เอาจริงไหม
เอาจริงดิ
เอาจริงครับไป
เดี๋ยวสู่พานกอบบ่ได้ดิ
อ๋อ อย่าให้เขาพูดได้นะ กว่าพูดปีนี้จะพูดจบไหมถ้าไม่มีใครชนะ
ลงทุนมาลงทุนขี่รถเมล์มา
นี่นะครับพรานเบียร์ครับขี่รถเมล์ตามมาครับกำลัง เตรียมอุปกรณ์ ไป รอลุ้นกันครับว่าวันนี้ใครจะมีผลงานเยอะ
โอ้นกอะโอ้นก
เร็วเร็วเร็วนู่นฝูงดำเลย
เบิ้งนกหูเขียวโคตรงาม
เป็ดใบวิหลา นะครับ มาเป็นฝูงเลย
โอ้โหโคตรงาม
ไปเดี๋ยวไปไล่ฝูงนี้ก่อนอันนี้ฝูงที่เรียกฝูงพุงงอครับ ไปติดตามกันไปครับ โดน พี่เมฆ โดนแล้วครับ โดนแล้ว พี่เมฆว่าลูกปลาเขานะ พี่เมฆว่าลูกปลา นี่ครับ เป็นฝูงครับตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ พุงงอครับตัวแรกครับ <laughs> ไปลุยกันต่อครับพุงงอลุยกันต่อลุยกันต่อ พาเบียร์ก็กำลังกระชากเอากระชากเอาครับ แต่ว่ายังไม่ถูกครับมันตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อครับ แดดเริ่มออกแล้วครับน้ำแข็งเริ่มละลายแล้ววันนี้จัดหนักแน่นอนครับ ไป โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเมฆ บอกมันอยู่หลุมนี้ เบียร์ต้องอยู่หลุมตรงลึกอ่ะ อู้ปลาอันนี้ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ยตัวใหญ่ เมฆ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวที่สองแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้2ตัวแล้วครับ มันมาเป็นฝูงมากนี่นะ เยอะมากครับมันกำลังเป็นฝูงวิ่งกระจุยกระจายเลยตอนนี้ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ โดนอีกแล้ว ตะเกาะ เป็นตะเกาะกันดึงไปทางนั้นใกล้กว่า เบ็ดตะเกาะกันครับดูติดปลา โอ้ย ฮะ
มันนี่คือกระชากก็เป็นวะ อีลาอีลาลูกอีลา
อีลาอย่างนี้อีลาอย่าตื่นเต้นอีลา เอามอนกดดัน
แล้วยังอยู่นี่เลยอยู่นี่เขา
ไหนวะ
นี่ดื้อใช่ไหม
โดนอีกแล้ว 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 ตัวที่สามตัวไม่ค่อยใหญ่ว่ะ ทำแต้มหน่อยไหม นี่ครับ ตัวที่สามมาอีกแล้วครับแต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ดูแล้วครับไหนโชว์หน่อย หัวหน้าเบียร์โดนแล้วครับ <laughs> ตัวเล็ก โอ้ไปลุยต่ออายเลยอายอมอน เฮ้ยนับหนึ่ง ตอนนี้ก็ เป็นปลาพุงงอครับตัวไม่ค่อยใหญ่ครับบางทีก็มีตัวใหญ่ครับประมาณ 3-4 นิ้วครับแต่ว่ามันมาเป็นฝูงแล้วนะแต่ว่าก็มันอยู่ไปเดี๋ยวไปดูผลงานตามต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้พี่เมฆก็ไปมัดเบ็ดอยู่ <laughs> ขาด โอ้ย ไปครับ แต่งั้นเอา อย่าให้โดนนะนี่ เป็นไง
ฆ่าไปตัวนึงไอ้แล้วเบ็ดมันติดพอดีเบ็ดมันขาดนะก็เลยมาผูกใหม่
ดูอะไรไหมเนี่ยนะเห็นไหม ฝูงดำๆเห็นไหมนะ
ผงดำๆน่ะเห็นอยู่ตัวน้อยๆนะ
น้อยอะไรดูอะนะ น้อยบอก
มันเป็นแม่มันเป็นแม่นั่น
ไป ลุย
โอเคครับลุยต่อครับผมสู้ๆครับ
ข้ามหัว
กินพ่อจะมีวะอ้าว
<laughs> เอา อันนั้นนิ้วนึงไม่เอา โอ้หน้าเบียร์อะไรเอาอีกแล้วพานเบียร์ครับมีแต่ตัว2 นิ้ว อุ๊บ ไม่ใช่แล้วลูกมันแล้ว ฮะ โอ้ไม่ใช่แล้วพี่ทวน ลูกมันฝูงเนี่ยไปเดี๋ยวอันนี้ปล่อยครับ ตอนนี้ก็รอน้ำแข็งละลายครับน้ำแข็งยังละลายไม่หมดเลยครับ <sighs> ไป รอน้ำแข็งไปเรื่อยๆครับตีเล่นๆไปเรื่อยครับ อีหยังนะ อีหยังนะ ดูนะครับ อีหยังนะ นี่พี่อีหยังนะ ดูครับตอนนี้ดูนะครับเสียงดังไหมครับ ดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นเลยครับ นี่ ตัวใหญ่เติบครับตัวใหญ่เติบ ไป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 กันต่อครับไปกัน
แน่นอนอยู่ ตีเลย โคตรเหนียวอ่ะ
กระตุกกระตุกดู หินหรือเปล่า
อย่างเหนียวเลยปาด
ครับ ดึงบ่ขาดครับเบ็ดจะพังก่อน
ก็เดี๋ยวดู
กระตุกกระตุกมาดึงขาดแล้ว
โอ้ยกำมันบ่ขาดนี่
ขาดเดี๋ยวขาดแล้ว
ขาดแล้ว ป๊าดสุดยอดสุดยอด
เอ็นเหนียวอยู่ เอ็นเหนียวมากครับดึงกว่าจะขาด หินเยอะ สวะเยอะครับไปวันนี้ก็ได้4ตัวแล้วครับ ได้งีงอตัวหนึ่งครับ พุงงอ3ตัวไปเดี๋ยวลุยต่อครับลุย
โอ้พี่น้องตั้งแต่ผมมานี่ผมได้ปลาสองตัวทอสองนิ้วนี่ มันจีคือบ่ เออคนอยู่ข้างหลังได้ เรียบร้อยครับพี่น้องเห็นได้ ดวงที่สอง ดวงที่สองแล้วดินี่
เรียบร้อยขาดแล้ว ย้อนย้อนย้อน เอาแล้ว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  ดูเลยครับดูเลยครับ งัดเอางัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
โอ้ยหลุด
รุด รุดบ่ ไหนหันมาถามมาเป็นไง
โอ้
เป็นไง
หลุดหน้ารอบเกินไป
เป็นไง เป็นไงนะ
หลุดครับผมหลุดครับผมโอ้ย เสียดายเสียดาย
สู้เขาไอ้นายสู้เขา
ที่สองยังไม่มานะครับ
ไอ้นายสู้เขา
ผมคิดว่าท้องแล้วเดี๋ยวนี้
ไป อีกยาวไกล
หลุดนะครับ
โดนแล้วข้างหน้าเบียร์โดนแล้ว ใหญ่เติบอยู่ใหญ่เติบอยู่ หวานเจี๊ยบ
โอ้ยยังใหญ่เลยอ่ะเนี่ย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเสียงก็หวานเจี๊ยบโอ้โห นี่เพิ่งไปจับเชือก ไปดู
นี่นะครับ ของน้องเบียร์นะครับของน้องเบียร์โอ้โหอย่างใหญ่ครับโอ้แต่ว่าติดดีมากเลยครับ โอ้โหติดหางแบบสวยเนี่ยติดตรงนี้นะครับนี่
ติดหาง เกือบหลุดเกือบหลุดเอาเจ้าของเลยเจ้าของยกดิเอา
โอ้โห
โอ้มือเจ้าของกันยกได้เขาละ
เอา
มอน
นี่ครับผลงานนะ
พันกบ
ตัวต่อขา
เฮ้ย
ไป เรียบร้อยครับเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ ตอนนี้ก็ได้ รวมๆแล้วปลาไนก็จะน่าจะได้3ตัวแล้วนะครับ3คนปลาไนได้3ตัวแล้วครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกดีแล้วก็น้ำแข็งก็เริ่มละลายแล้วไป แล้วก็ตามหาผลงานไปเรื่อยๆดูวันนี้มันจะได้กี่ตัว พี่เมฆขาดเอา
ขาดเฉยผมไม่ได้ไปมันไปกองไปเลย
ไข่แล้วพี่ผม
เนี่ย นี่ผู้ใดมัด มันมัดแล้วมันหลุด
บอกว่ามันขาดตะกัวมันเหลือแต่กิ๊บ ตอนนี้ผมก็ย้ายจากตรงกลางไปด้านข้างแล้วครับเพราะว่า ปลามันแตกไป2ฝั่งนะครับ มันไม่รวมกลุ่มกันก็เลยตกยากครับเดี๋ยว จะลองข้ามไปฝั่งนั้นแล้วก็ ไปไล่มาให้มัน รวมกันครับ ข้ามไปฝั่งนั้นกันครับ โอ้ยบ่ายแล้วครับบ่ายแล้วครับเพิ่งได้แค่4ตัวเอง ก็กว่าจะตกได้ก็เที่ยง เด็ด หิมะกว่าจะละลาย ไป ลุยกันต่อครับไป ตอนนี้2คนกำลังเยื่อปลากันครับ พรานเบียร์ก็โดนตัวหนึ่ง พี่เมฆก็โดนตัวหนึ่งครับเป็นปลาไนครับ นี่ได้แล้วไป นี่อย่างวะ โดนแล้วปลาอะไรวะเนี่ย พุงงออ้วนตึ๊บ ทีนี้พุงงอครับอ้วนตึ๊บอ้วนตึ๊บอ้วนตึ๊บ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โดนอีกแล้ว สองไม้ติด โหอันนี้จะเย็นนะ โอ้โห จุดตรงนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆว่าฝูงปลาเรียกว่าฝูงปลาพุงออครับ มันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงครับตัวไม่ค่อยใหญ่ไม่มีปลาไนหลุมนี้ไม่มีปลาไนปลาไนจะอยู่ช่วงกลางครับ แต่เดี๋ยวผมทำแต้มก่อนผมจะเอาปลาพุงอทำแต้มก่อน โดนอีกแล้ว ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ ทะลุเงี้ยง ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ ตัวนี้โคตรใหญ่แล้วทุกคน ตัวนี้ก็น่าจะผมว่าน่าจะใหญ่กว่าทุกตัวที่ผมได้วันนี้นะครับเนี่ย เฉพาะปลาพุงออนะครับไป โดนแล้วโดนแล้ว โดนอีกแล้ว สวย ไป อ้วนตึบอ้วนตึบเข้าขมับหลับไม่ตื่น สวัสดีครับวันนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวผมพามาดูผลงานของผมครับ ผลงานที่ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ พุงงอพุงงอ นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว
มาเร็วๆมัน33 แล้ว
หกตัว
มัน33แล้วมันจะไม่ทันรถดิ
เจ็ดตัว
จะไปส่งก่อนนะ
แปดตัว เฉพาะตรงนี้ก็ได้ประมาณ8ตัวนะครับ ก็ปลาไนตัวหนึ่งของผมวันนี้ผลงานของผมก็ประมาณ9ตัวนะครับ ผมเน้นพุงงอครับวันนี้ไป เดี๋ยวโอกาสหน้ารอบหน้าเดี๋ยวจะพาไปล่าอะไรครับติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ ไหนวันนี้ผ่านได้กี่ตัว
ได้ปลาตัว สาม สามสี่ห้า
3 4 5ปลาไนใหญ่อยู่
ปลาไนใหญ่3ตัว
ไปนี่ก็คือพานเบียร์ครับเดี๋ยว
แล้วก็ปลาพงอ่อนน้อยๆอู้เบิ่งไม้เรานะเห็นสั้นๆนะ ตัวสองนิ้วนี่บอสสิไปส่งไอ้ก่อนมันสิบ่ทันรถ
กลับเถอะ อ๋อไปโอเคงั้นไป
วันนี้ได้4ตัวแล้วครับผม
เป็นไง
พุงอ2ตัวแล้วก็ ปลาไน2ตัวแล้วก็ผมก็ดีใจครับ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ปิดฉากเลยทุกคนนะ
36แล้ว
ต้องรีบไปเพราะ
รถเมล์จะมาแล้ว
รถ <laughs> เมล์จะมาแล้ว
มีบัตรรูดไหมน่ะ
มี
บัตร
ไปครับเดี๋ยวพวกผมก็พากันลาก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้าครับ ไป สวัสดีครับ